และนี่ก็คือโฉมหน้าใหม่ของ Mazda BT-50 นะครับ ก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อย หลายคนชอบถามไงเมื่อก่อนไม่มีเกียร์ออโต้ขายนะ
ต้องถาม feel ของผู้ขับขี่เป็นไงมาตัวบอส
สูง
สูง <laughs> รถสูงใช่รถสูงมาก
รถสูงมาก feeling การขับนะบอกเลยว่าหนึ่งคือตำแหน่งที่เราอยู่พอมันสูงมากอะเราเห็นวิวเห็นทิวทัศน์ดีมากเลยข้างหน้า รู้สึกว่าตัวนี้มันจะมี paddle shift ด้วยเดี๋ยวทีเนี้ยจะได้ลองแบบระบบ paddle shift ดูว่ามันเป็นยังไงนะ แล้ววันนี้นะครับพวกเรากำลังจะเอารถไปให้ลูกค้า test ถึงที่เลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับรุ่นอะไรจิ
Mazda BT 50 นะครับผม
นี
ซึ่งตัวนี้เป็น
่
DBL ก็คือเป็นตัว 4 ประตูนะครับผม เครื่องยนต์2002 และตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วครับผม
และนี่ก็คือโฉมหน้าใหม่ของ Mazda BT-50 นะครับที่มีการ
ครับผม
Minor Change มาแล้วบอกเลยว่า Minor Change มาคราวนี้แม่งโคตรหล่อเลยนะ
ใช่ <laughs> พอเปิดตัวใหม่ปุ๊บ ลูกค้าที่ติดต่อมาทดลองขับวันนี้เนี่ยคือเป็นลูกค้าเก่าของผมที่ออกในส่วนของตัว Mazda 2 ไปเนาะแล้วก็ติดใจในเรื่องของช่วงล่าง Mazda ซึ่งแน่นอนข้อดีข้อเด่นของ Mazda เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างนี่คือ the best เลยครับผม
เป็นธรรมชาติของลูกค้า Mazda นะครับที่ส่วนมากถ้าซื้อ Mazda ไปแล้ว ก็อยากต่อด้วย Mazda เหมือนเดิม
ใช่ก็จะกลับมาขับ Mazda เหมือนเดิม
นะครับเพียงแค่โจทย์รอบนี้เป็นรถกระบะนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก่อนที่พวกเราจะพาทุกคนไป
ใช่ครับ
test รถกับลูกค้านะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมรถรอบคันก่อนนะครับว่าความสวยของไอ้เจ้าคันนี้มันสวยมากขนาดไหนนะครับจนแบบทุกคนต้องแบบอยากเจอตัวจริงๆนะครับ
แล้วมีอะไรมาใหม่บ้างโอเคสำหรับความ
โอเคครับ
New Mazda BT 50 ตรงนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าเลยกระจังหน้าเนี่ยจากเดิมเขาจะออกแบบเป็นขีดเส้นตรงเนาะแล้วก็เรียบๆปกติตัวนี้จะมีมันเป็นสีดำ piano black นะครับผมตรงนี้และ Signature Wing ของ Mazda ยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่แต่ว่าเป็นสี piano black เหมือนกันเป็นสีดำถัดมาด้านข้างก็ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบไหนครับพี่เอก
จริงๆไฟหน้าตัวเนี้ยมันเหมือนไฟหน้าเป็น gen ใหม่อย่างพวก CX-5 ใช่ไหม CX-5 ตัวใหม่ก็จะเป็นแบบเนี้ยคือด้วยความ
ใช่ ใช่ใช่
Mazda BT-50 เนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยจะคล้ายๆรถเก๋ง SUV นะ
ใช่ใช่ซึ่งดีไซน์มันออกเป็นแบบ
มันก็
LED นวลๆซึ่งมันสว่างมากแต่ว่าเวลาเรามองเนี่ยมันจะได้ความหรูความพรีเมียมลองดูได้เลยนะพอเรามองไกล
ใช่ ใช่ สวยมาก และตัวนี้มีการปรับมาใหม่ด้วยคือทรงในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกด้วยนะ
ๆได้ใช่
ที่เป็นกรอบสีดำเงาแบบนี้นะ ครับ
piano black ใช่ครับ
มันเลยทำให้มันรู้สึกว่ามันดูพรีเมียม
เนี่ยมาก
มันเป็นกระบะก็จริงแต่มันหล่อเหมือนรถ SUV เลยทีนี้มาดูด้านข้างครับ
โอเค
ด้านข้างที่เปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นเรื่องของล้อล้อก็จะเป็นล้อลายใหม่นะเป็นล้ออลลอย two-tone นะซึ่งเป็นเงาสลับกับสีเงินแบบนี้นะครับซึ่งให้ขอบล้อแม็กเป็นตัวนี้มันเป็นตัว4ประตูเกียร์ออโต้นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นเครื่อง 2.2 ป่ะ
2.2 2.2
เครื่อง 2.2ซึ่งล้อแม็กที่ได้มานะมันก็จะเป็นล้อแม็กขอบ
ครับผม
18 นะครับเป็นลายใหม่นะถ้ามีขับมาเป็นยางของ
Bridgestone
Bridgestone นะครับ
เหมือนเดิม
ด้านข้างมีบันไดข้างมาให้แต่รู้สึกว่าบันไดข้างอาจจะไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะบันไดข้างยื่นออกมานิดเดียวเวลาที่เราเปิดประตูมามันจะให้เหยียบขึ้นนิดเดียว
สังเกตความเอกลักษณ์ของ BT 50 ในตัวใหม่เนี่ยหลักๆเลยหลายๆส่วนที่ไม่ใช่สีตัวรถเนี่ยจะตัดด้วยสีดำไม่ว่าจะเป็นดำด้าน ดำด้านเนาะหรือดำด้านดำเงากระจังหน้า ก็จะให้ในความดุดันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และสีนี้น่าจะเป็นสีใหม่ของ BT ด้วย ก็คือเทา Aero Grey ไม่เอ่ย
เป็นสีใหม่
สีใหม่
ใช่สีใหม่แล้วตัวนี้เมื่อก่อนถ้าเป็นซื้อ BT 50รุ่นก่อนๆจะไม่มีสีนี้เลย
ใช่ครับ ซึ่งสีนี้น่าจะเข้ามาตัวแรกในสีของ Mazda 2 และรุ่นอื่นๆก็ยังไม่มีเหมือนกัน
มาด้า 2 ใช่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น CX5 CX8 CX30 ก็ไม่มีนะครับมีแค่ตัวนี้
ใช่ ครับผม
smart keyless มีให้เรียบร้อยนะครับเป็นแบบกดปุ่มด้านข้างอย่างที่บอกครับรุ่นนี้เป็น4ประตูและคันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนี่
ครับผม ใช่เกียร์ออโต้สำหรับภายในก็ความพรีเมียมตั้งแต่พวงมาลัยยังคงเหมือนเดิมวัสดุเป็นหนังดำด้านจับสัมผัสไม่บาดมือ เอกลักษณ์มาด้าคือเขาเป็นงานที่ประณีตมากในการออกแบบวัสดุต่างๆครับผมอย่างตะเข็บของเนี่ยของพวงมาลัยครับ ตรงนี้แทบไม่มีความรู้สึกที่มันรู้สึกของการบาดมือหรือความคมเลย แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลแล้ว
ดิจิตอลแล้วเหรอ
ใช่ไหมใช่ครับเนี่ยดิจิตอลแล้ว หน้าจอมีดิจิตอลแล้วครับผมมีแจ้งเตือนการเปิดประตูรถต่างๆนะครับ
โอเค
เข็มไมล์อัตราเร่งความเร็วต่างๆ น้ำมันเกียร์ ผมแล้วก็มีหน้าจอ touch screen
touch screen มีให้แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยหลายคนชอบถามไงเมื่อก่อนไม่มีเกียร์ออโต้ขายนะ
ใช่โอ้ลูกค้า BT 50เมื่อก่อนถามเกียร์ออโต้เยอะมากนะ
เมื่อก่อนถามหาเกียร์ออโต้เยอะมากตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนไม่ผลิตแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนไม่ผลิตเกียร์ออโต้ขายแล้วนะพอเป็น gen นี้มาเป็นการผลิตตัวเกียร์ออโต้อะมาให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับสำหรับคนที่ถามหาเกียร์ออโต้ก็อย่าลืมมาซื้อด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถามผมมาเยอะมากเลย
<laughs> ตอนนี้รถมาแล้วนะครับ
<laughs>
โอเคครับ และที่สำคัญเลยครับตรงนี้เดี๋ยวให้ระหว่างทางที่เราจะเอารถไปให้ลูกค้า test เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เอกลองก็คือตัวรถเนี่ยมี cruise control กระบะมี cruise control พร้อม paddle shift
อ๋อเข้าเกียร์เย้เดี๋ยวนะมี paddle shift ด้วยเหรอ
มี paddle shift เป็นเกียร์ต่ำ เกียร์สูงมี paddle shift ในกระบะ
โอเค ได้เดี๋ยวลอง
ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะของกุญแจนะฮะ ความพรีเมียม
กุญแจยังเหมือนเดิมอยู่
ใช่ โอเค
ทีนี้มาดูในห้องผู้โดยสารด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะกว้างสบายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถขับ4ประตูนะครับเวลาเราขึ้นรถมาเราก็จะมีที่โหนตรงนี้ให้ใช่ไหมครับจับขึ้นมาเสร็จปุ๊บข้างหลังมีอะไรบ้างข้างหลังมีแอร์หลังให้นะครับ
นี่มีแอร์หลัง
มีแอร์หลังให้แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับก็จะเก็บไว้เก็บงานไม่ดีมากเลยนะเก็บไว้ดีมากไอช่องจะเป็น USB Type C แล้วด้วยนะครับ USB Type C เก็บมาให้นะครับแล้วก็เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยความใส่ใจเห็นไหมเขาจะมีแบบที่ตะขอให้เราใส่ไว้แขวนของได้ครับถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บแบบนี้ได้ที่ผมชอบในตัวของ Mazda ก็จะประมาณแบบเนี้ยใส่ใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆนิดๆหน่อยๆ
ใช่ ความพรีเมียมปานีตเส้นด้ายต่างๆ การออกแบบรอบคันภายในเนี่ยคือถือว่าเป็นรถที่พรีเมียมคันหนึ่งเลย
ใช่ แล้วก็พื้นที่การนั่งก็คือเยอะมากก็คือเหมือนเรานั่ง SUV เลยที่เหลือเราไปดูกระบะด้านหลังครับแล้วก็ไฟท้ายใหม่ที่มีให้แต่ก่อนมีคนไม่ชอบไฟท้ายของ Mazda BT 50 เพราะมันเป็นไฟท้ายที่แบบไม่ได้เป็น
ใช่ครับ
LED อะไร
มันเป็นปกติเป็นไฟธรรมดาเลยใช่
ไฟหลอดเลยธรรมดาเลยคราวนี้ได้มาเป็นไฟ LED แบบนี้แล้วนะครับโอ้โหก็คือ
ซึ่งลักษณะมันเหมือนกับไฟ LED ด้านหน้านะครับผมซึ่งมันมีความนวลตาแต่ว่าเด่นชัด
ใช่ อ่ะ
มากๆมีกล้องหลัง
กล้องหลังมีมาให้
เบ้ามือโลโก้ก็ยังคงเป็นความพรีเมียมในเรื่องของโครเมียมเหมือนเดิม
บันไดขึ้นก็มีให้เลยตรงนี้เลยขึ้นง่ายเลยไฟเบรกอยู่ข้างบนด้วยนะครับเปิดออกมานี่เลยอันนี้ยังไม่ใส่เขาเรียกอะไรนะไม่
อ๋อ liner ยังไม่ใส่กระบะ liner
liner โห ลืมไม่ได้ขายกระบะนานก็คือยังไม่ใส่ liner นะใส่ liner เข้าไปมันก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับให้ทุกคนดูแล้วก็ตัวไปใส่ผ่อนแรงด้วยก็ดีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีอีก4จุดนะครับคันนี้กี่พูดถึงราคาคันนี้หน่อย
ราคาคันนี้นะครับสุทธิตอนนี้นะครับอยู่ที่ 992,000 บาทนะครับผมเป็นรถกระบะ 4 ประตูได้เกียร์ออโต้แล้วนะครับผมได้ความพรีเมียมเรื่องการออกแบบภายในการขับขี่ครบครัน cruise control เนาะกล้องหลังเซ็นเซอร์หลังครบ
เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะครับไปให้ลูกค้า test ถึงที่แล้วนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะพาทุกคนชมการขับขี่แบบจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ option ที่จะได้ใช้ในเวลาที่เราขับจริงๆเป็นยังไงบ้างแล้วนั่งกัน4คน5คนเนี่ย
ใช่ครับ
จะอึดอัดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป
นี่เป็นระหว่างทางที่เรากำลังจะพาเอารถไปให้ลูกค้า test เนาะครับผม
ใช่
ตัวเบาะเนี่ยรู้สึกสบายมากเลยเพราะว่ามาด้าชอบทำเบาะของผู้โดยสารด้านหน้า หลักๆเลยเป็นแบบ bucket seat ต้องถาม feel ของผู้ขับขี่เป็นไงบ้างคะตัวเบาะ
สูง
สูง <laughs> รถสูงใช่รถสูงมาก
รถสูงมาก โหนี่กูนั่งอยู่บนรถ10
ครับผม
ล้อหรือไงวะเนี่ย
<laughs>
รถโคตรสูงเลย
ตัวเบาะมันจะมีลักษณะที่แบบหัวไหล่แบบ
อ่าฮะ
เข้ามาให้กับสรีระของเราด้วยนะซึ่งมาด้าทั้งหมดเลยนะทุกรุ่นเลย
บอก
ยังยืนยันคำเดิมในเรื่องการออกแบบต่างๆ เขาอิงและใส่ใจผู้ขับขี่กับผู้โดยสารเป็นหลักมากๆ ไม่ว่าจะการ flow ของแอร์ต่างๆ หรือว่าในส่วนของลักษณะการออกแบบให้เข้ากับสรีระของรูปกระดูกสันหลัง เพื่อให้มันไม่เกิดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ feeling การขับขี่เป็นไงบ้างครับพี่เอกการขับขี่
อัตราเร่งเหรอเดี๋ยวขอลองกันนะแป๊บนึง
โอเค
เออว่ะ ก็มาดีนะอุ้ยโอ้ยเบรกตื้นดีว่ะเบรกเบามากเลย
เครื่อง2002อะเนาะ
เพิ่งจะขึ้นนะคือต้องบอกว่าลองเครื่อง 2.2 เป็นครั้งแรกนะเพราะปกติเคยขับแต่เครื่อง 1.9
1.9 ใช่ ตัวเดิมเขาเป็น 1.9 ลืมบอกมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ ตัวเดิมเขามีแต่ 1.9 แล้วก็มา 3,000 เลย แต่ตัวเนี้ยไม่มี 1.9 แล้ว มีแต่ 2,200 แล้ว
feeling การขับนะบอกเลยว่าหนึ่งคือตำแหน่งที่เราอยู่พอมันสูงมากอะเราเห็นวิวเห็นทิวทัศน์ดีมากเลยข้างหน้ารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะมี paddle shift ด้วยเดี๋ยวทีเนี้ยจะได้ลองแบบระบบ paddle shift ดูว่ามันเป็นยังไงนะการขับขี่ก็คล้ายๆเหมือนเดิม
แล้วก็น้ำมันที่เติมได้ก็ตั้งแต่ B0 ถึง B20 เลยครับ คือต่ำกว่า B20 ลงมาเติมได้หมดตัวนี้
E20 เลย
B B B ดีเซลดีเซลพ่อหนุ่ม <laughs> ถ้าไปเติม B20 นะ ห้ามสตาร์ทเด็ดขาด โทรเรียกรถไฟเลยครับ
ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาเราต้องปรับไปซ้ายไหม
ใช่ครับเหมือนเดิมโหมด
โอเค
manual ของ Mazda
เดี๋ยวนะ ปรับมาเกียร์5โอ้รอบมาเลย
ก็ว่าจัดขึ้น
ก็เท่ดีเหมือนกันนะพอใช้ paddle shift แล้วอ่ะเกียร์มันก็จะเปลี่ยนที่ด้วยตัวของเราเองมือเราเป็นคนปรับเกียร์
หรือเราโยกได้นะ ตรงนี้เหมือนเดิม
เฮ้ย
ระบบเดิม ไม่ใช่โยกตัวโยกเกียร์
แล้ว
โอ้ขับดีใช่ไหมครับ
ถ้า
ไม่ขับดีกว่า นั่งสบายกว่า
เอา ไว้เร่ง กรณีที่เราจะขึ้นเขาอะดีนะไอ้พวกที่เป็นรถแบบเกียร์ออโต้แต่ว่าเราสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้เนี่ย
ใช่
มันจะดีตรงที่เวลาเราขึ้นเขาลงเขาอะเราปรับเล่นเกียร์1เกียร์2ได้เองเลย มันก็จะได้ รอบที่จับมากกว่าแล้วขึ้นได้แบบสบายใจมากกว่า ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเลยอะรถมันต้องมาเป็นคนคำนวณให้เราไง ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะแต่อันนี้ก็เป็นจุด
โอ้ยคันนี้ซ่อนเงินซ่อนอะไรได้นะครับ เพราะว่าตัวเก๊ะล็อกได้นะ ต้องมีกุญแจเท่านั้นถึงจะไขได้
อู้ช่วงล่างได้อยู่นะช่วงล่างไม่ตึกตักนะพอ
ตัวพี่อีก
SUV เลยนะเอาจริง
แล้วก็เงียบมากนะ
ขนาดถนนไม่ค่อยดีนะเนี่ยถนนแบบ
ใช่ ห้องโดยสารเงียบมากนะห้องโดยสารเงียบมากเลย
ไม่มีเสียงลมเลยนะคือถ้าฟังพวกเราสองคนคุยกันเนี่ยอาจจะมองว่าพวกเราอวยรถตัวเองอวยรถที่ตัวเองขายเดี๋ยววันนี้จะพาไปให้ลูกค้า
รีวิว
รีวิวเองเลยจากใจ
ใช่ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเซเลบริตี้คนหนึ่งเลยครับผม เป็นรุ่นพี่ของผมเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปลงไปน่าจะเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
ทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเขาเป็นร้านอะไรนะเป็นร้านอะไรนะ
ตัวนี้ ร้าน
ขาหมูชื่อดัง
ใช่
เดี๋ยวพาไปกินข้าวขาหมูด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวรถแค่ 5%
อีกที่เหลือไปรีวิว
กิน <laughs> เดี๋ยวขอลองเร่งแซงหน่อยนะทีนี้
ข้าวขาหมูแล้วครับผม โอเค
โอ้โหกำลังรถ
นี่เกียร์ดีปกตินะครับ
ใช่
โอ้ร
รอบแม่ง
อบดีเนาะ ฟังเสียงก็รู้แล้วตรงนี้
ใครบอกว่ารถกระบะคันใหญ่ๆมุดไม่ได้นะครับวันนี้ผมมุดยับเหมือนกันเมื่อกี้ ก็ smooth ดีนะ
แต่เรื่องเก็บเสียงนี้ของจริงนะ
แต่เก็บเสียงลมทำได้ดีมาก
บอกเลย ใช่ คือในรถตอนนี้เงียบมาก
แต่มันก็จะมีแค่เสียงเครื่องยนต์เท่านั้นที่มันดังหน่อยเพราะว่ามันเป็นดีเซลแล้วเนาะเอาไปแต่งซิ่งน่าจะเท่ไหมคันนี้เจ๊
มันทำให้ ใช่เสียงเรื่องปกติ ผมว่ามันเท่มาแล้วนะ จริงๆผมว่ามันเท่มาแล้วในตัวนะใช่ครับ
ไม่ต้อง ไปแต่งซิ่งหรอกนะ ครับสรุปนะครับกับการไป test drive วันนี้นะครับเราจะมาสรุปทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการไป
ครับผม
test drive รอบนี้นะครับมีอะไรที่พิเศษบ้างแล้วก็ลูกค้าประทับใจในส่วนไหนบ้างนะครับอย่างแรกเลยจีนเล่าในส่วนของลูกค้าที่ประทับใจรถคันนี้บ้าง
ใช่ ซึ่งจริงๆลูกค้าก็ประทับใจแบบเดียวกับเราเลยโดยที่ไม่ได้เตรียมกันมา
ใช่ ไม่เตรียมกันเลย
ทั้งในเรื่องการขับขี่แล้วเบาะเป็น bucket seat รู้สึกว่านั่งสบายเนาะช่วงล่างยังคงดีเป็นเหมือนเดิมตามเอกลักษณ์ของ Mazda ซึ่งตัวลูกค้าเองที่บอกว่าใช้ Mazda 3 อยู่แล้ว Mazda 2 อยู่แล้วด้วยแล้วก็ดู BT อีกคันหนึ่งถัดมาก็เป็นในเรื่องของการขับขี่ต่างๆการเก็บเสียงความสะดวกสบายในการขับขี่เนาะอัตราเร่งความเป็นเครื่อง 2.2 เนี่ยต้องยอมรับว่าอัตราเร่งเขาอะแล้วการใช้งานจริงอะมันดีกว่าตัว 1.9 ตัวเดิมเยอะมากครับผมอันนี้ก็
ใช่ อันนี้คือลูกค้าพูดตั้งแต่ออกตัวเลย
ใช่
ออกตัวไปแป๊บเดียวลูกค้าบอกว่าอัตราเร่งมาดีกว่าตัว 1.9
ใช่เพราะเดิมทีลูกค้าขับ 1.9 อยู่แล้วมันค่อนข้างเหนื่อย
ใช่
มันกินกำลังด้วยครับผมอันนี้
แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าชอบที่สุดเลย number one เลยคือหน้าตา
ดีไซน์ของความเป็นตัวใหม่ ครับผม
ดีไซน์ตัวใหม่ต้องยอมรับเลยว่าหน้าตารถคือดีมากนะครับ
ใช่ ก็สำหรับใครที่สนใจสำหรับ Mazda BT-50 นะครับผมสำหรับตัวใหม่ทั้งหมดในตอนนี้นะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถ แล้วก็มาติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญนะครับ ที่โชว์รูม Mazda ซอยวันนครปฐมได้นะครับ
ได้ครับแล้วก็ขออนุญาตฝาก contact นะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับโทรมาที่ 0824782963 @ID Line ครับ AKE63945 ครับติดต่อเอกส่วนตัวได้เลย
ครับผม หรือถ้าจะติดต่อผมนะครับผมก็ 0969474515 โทรก็ได้
<laughs>
ID Line ก็ได้ใช้เบอร์เดียวกันเลย ครับผม
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแล้วก็เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมครับผม